เนี่ยครับ โอ้ อย่างลำบากเลยครับ เอาไงล่ะอาจารย์ ต้องเดินถอยหลังแล้วพี่น้อง หมุนตัวไม่ได้นะ ต้องเดินถอยหลังนะ โอ้ เอาไงล่ะทีนี้ กดดูก่อนครับว่าลงได้ไหม ถ้ายุบเนี่ยงานเข้าเลยพี่น้อง เช็คแล้ว เช็คแล้ว น่ายุบครับ น้ำใต้ดินเนาะ มันซึมมาจากบ่อฝั่งโน้นครับ เนาะ งานยากแล้วครับพี่น้อง ไม่เหมือนอย่างที่คิดนะ เนี่ยครับ ลูกชายเถ้าแก่นะครับ เอาไงดีแล้ว คิดเยอะแล้วครับพี่น้อง มันจะเอาไงนะ เดี๋ยวให้คนขับเขาวางแผนก่อนนะครับ น่าจะเดิน ต้องถอยก่อนนะ เอาใหม่ครับ น่าจะหาที่ลงใหม่แล้วพี่น้อง ฝั่งนี้น่าจะไม่ถึง เนี่ยครับ ถอยมา น่าจะถอยตั้งหลักแล้วพี่น้อง เอาใหม่ครับ หาที่ลงใหม่ก่อน ฝั่งนี้น่าจะไม่ได้ครับ เอา เดี๋ยวมาดูกันครับว่าจะเอายังไงนะครับ